โดน โอ้โห ได้ละโอ้ไซส์ใหญ่ด้วยท่านผู้ชม โว้ ไซส์ใหญ่ด้วย ไซส์ใหญ่ ว้าว นี่ครับ นี่ดีกว่า สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับน้าเทิงนะครับทริปนี้มาเข้าหมายปลากดอีกแล้วครับผมนะทริปนี้ก็จะเน้นแบบว่า ชิวๆนะครับ ดูเหมือนว่า น้ำหมาย น้ำวันนี้นะครับผม ใสๆนะครับผมนะผมขึ้นมาไกลเลยนะครับ นะแถวแถว ใกล้ๆบ้านผมนะฮะน้ำนิ่งมากนะครับน้ำไหลเอื่อยๆมันไม่ค่อยไหลแรงอ่ะนะ ปลากดมันชอบแบบน้ำไหลๆแรงอ่ะนะ หย่อนเหยื่อปุ๊บมันก็จะเข้ามาเลยนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ แต่น้ำจะใสๆไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ผลหรือเปล่านะฮะแต่ทริปนี้นะครับผม ก็ จะมาเน้นแบบชิวๆมาคุยกัน ดีกว่านะครับจะโม้นิดนึงนะฮะ ตกไปคุยไปบ่นไปนะครับ ในหัวข้อที่ว่า ตกปลาแล้วมันได้อะไรอ่ะนะเทิงนะ <laughs> ก็ จะมาแนะนำเกี่ยวกับการหารายได้จากการตกปลาแล้วกันนะครับผมนะก็ แบบสไตล์นะเทิงมีอะไรบ้างนะครับเผื่อ เพื่อนๆนักตกปลาที่ ตกปลา อยู่แล้วนะครับผมอยากจะมีรายได้เสริมนะครับผม ว่านะเทิงอ่ะ ออกหมายแล้วก็ทำคลิปแบบนี้มันได้อะไรบ้างนะครับก็จะมาเล่าเป็น อย่างๆไปนะครับผม นะตามสไตล์นะเทิงนะครับตามที่นะเทิง ตามประสบการณ์ของนะเทิงนะครับผมนะโอเค นะเดี๋ยวขอโอ้โห ขอกันแดดนิดนึงนะครับ นะ ลองหย่อนเหยื่อแรกก่อนนะครับผมนะ ว่าจะหมานไหมนะครับ นะ อันดับแรก ได้อะไรนะครับ ตกปลานะครับ ตกปลาก็ได้ปลานะฮะ <laughs> ได้ปลาไปขายนะโอ้ไม่ใช่นะฮะ นะเทิง ก็ ถ่ายทำคลิป YouTube มาเกือบ10 ปีแล้วนะฮะนะ ได้รายได้ YouTube มานานแล้วนะครับช่วงนี้ก็เริ่มเบาๆนะครับผม เพราะว่านะเทิง มีงานประจำนะ อาชีพรับราชการ งานประจำก็ พักหลังมาก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับผมที่จะออกทริปตกปลาแล้วก็มาทำคลิปนะครับแล้วก็เริ่มแก่ตัวลงนะฮะ ไม่เหมือนเฟี้ยวฟ้าวกับช่วงที่ทำแรกๆนะครับผมสไตล์นะเฮิงก็จะแนวแบบว่าตีเหยื่อปลอมนะฮะ ชะโดปลาช่อนกระสูบนะฮะ หน้าดินมีบ้างนะฮะปลากดช่วงหลังๆนี่ปลากดครับผมเพราะว่าพักหลังมานี่หมายนี่ ไม่ค่อยมีเลยนะครับเดี๋ยวหย่อนเหยื่อแรกก่อนนะจะเล่าทริปนี้จะโม้นิดนึงนะ ตกไปโม้ไปครับนะ ช่วงแรกๆทำคลิป YouTube นะฮะก็ รายได้ดีมากนะ รายได้ดีนะครับเลี้ยงครอบครัวได้เลยนะครับ ทำให้น้าเทิงพาพ้นวิกฤตต่างๆได้ ไปเยอะเลยนะครับนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีครับผม มีครับผมนะมีตอดครับ โอ้โห ตัวแรกก็พลาดเลย เน้นสบายสบายชิวๆนะฮะ นะ ช่วงแรกๆนะเทิงก็ถ่ายคลิปแบบนี้นะฮะนะได้ปลาก็ นิดหน่อย ไม่กี่ตัวนะฮะ จะเน้นแนวตีเหยื่อปลอมนะครับ แนวตีเหยื่อปลอมเป็นหลักนะฮะ ลงคลิปก็ได้ยอดวิวแล้วก็ได้เงินนะครับผมนะ อย่างแรกของการหาปลา นะครับผม ก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆแล้วก็ ลง YouTube นะครับผมอันดับแรกนะฮะช่วงหลังๆมาก็จะมี Facebook บ้างมี TikTok บ้างเยอะเลยนะครับผม โอ้โห ก็เป็นรายได้อีก ทางหนึ่งนะครับของการตกปลานะครับผมนะ ส่วนที่สองนะฮะ รายได้จากทางไหนบ้างนะฮะ รายได้จากที่ นี่โดนแล้ว นี่ฮะ นี่ ปรากฏตัวแรกมาแล้วครับผม มาละ ส่วนที่สองนะครับรายได้ก็เนี่ยฮะ เราก็ จะ ใช้อุปกรณ์ ตกปลาของ ค่ายอื่นๆหลายๆค่ายนะครับ หลายๆอุปกรณ์นะตัวเบ็ดสายเอ็นคันเบ็ดนะครับนะ เดี๋ยวเขาเห็นเราลงคลิปลงโพสต์บ่อยๆนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะส่ง อุปกรณ์มาให้ใช้นะครับ ใช้ฟรีๆเลยนะครับ ไม่พอเขายังจะส่งเงิน มาสนับสนุนให้เป็นค่าเดินทางด้วยนะฮะ นะ นี่เป็นอีกหนึ่งแนวทางของการ มีรายได้จาก การทำคลิปนะครับผมนะเนี่ยฮะอย่างกับคันนี้นะครับผม ก็ได้ สนับสนุนนะครับผมมาจากไพรโอเนียนะครับผมนะ โดน โอ้โห ได้ละโอ้ไซส์ใหญ่ด้วยท่านผู้ชม โว้ ไซส์ใหญ่ด้วย ไซส์ใหญ่ วัว นี่ครับ โอ้คลิปนี้จะโม้นิดนึงนะ ไซโบมาแล้วตัวแรก นี่ฮะไซโบโบนะครับ คันไพโอเนียนะครับผมนะอย่างที่บอกนะ เราใช้อุปกรณ์ไหนเดี๋ยวเขาเห็นเราใช้เขาจะส่งไปให้เรานะฮะทั้งสาย PE ขอเบ็ดคันลอกส่งมาให้หมดเลยนะครับผมนะเราไม่ต้องควักกระเป๋าตังค์ซื้อนะครับนี่มาละไซโบโบได้แล้วเห็นไหม โอเค โอ้โหโอ้โหกินว่าโอ้โห นี่ครับ โอ้สามตัวเลย โอ้ยปวดเบ็ดไม่ทัน นะ นี่เป็นคือ อย่างที่สองที่เราจะมีรายได้จากการทำ จากการมาตกปลานะครับผมนะอุปกรณ์ฟรี ตังค่าใช้จ่ายออกไป เข้าหมายตกปลานะครับผมนะ มาต่อครับต่อครับ3ตัวแล้วฮะ หมายนี้หมายเดียวเปิดตัวก็3ตัวแล้วครับ โอ้ยโอ้ยใหญ่อีกแล้วท่านผู้ชม โอ้โห นี่สวยเลยวะ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นี่ฮะ โอ้2คันไม่ทัน โอ้โห2คันไม่ทัน จะโม้ให้ท่านผู้ชมฟัง จะรอดไหมเนี่ย เพิ่ง2อย่างเองนะครับวิธีการหารายได้หา รายได้จากการตกปลานะฮะนะ เรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โหหมายนี้จัดหมายนี้จัดขอเอาก่อนขอเอาก่อนขอเก็บก่อน ขอเก็บก่อนนะเก็บแต้มก่อน <laughs> เอ๊ะ ตอดมีตอด อุ้ย ไม่โดน มีตอด มีตัว เริ่มเงียบพูดต่อแล้วกันนะครับผมนะอย่างที่3นะครับวิธีการหารายได้จากการตกปลานะครับผมนะเธอก็ถ่ายคลิปไปแบบนี้นะครับถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับนะใช้อุปกรณ์ที่เขาสนับสนุนมานะครับหรือว่าไปซื้อเองนะครับซื้อมาใช้เอง บางครั้งเราอยากจะใช้ยี่ห้ออื่นไงนะเราก็อาจจะไปซื้อเองมาใช้หาเองนะครับผมนะเราก็โพสต์ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมนะมันมีให้แปะลิงก์ครับผมเขาเรียกว่า อุ้ยโอ้ อุ้ยโดนเอา เอาหลุดหู โอ้ นะมัวแต่พูด <laughs> เขาเรียกว่า เป็นนายหน้าครับผมนายหน้านะครับ โดยการแปะลิงก์นะครับผมแปะลิงก์เขาเรียกว่าเป็น affiliate นะครับผม เขาจะมีให้เรานะครับเป็น partner นะครับก็ตามแพลตฟอร์มต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะครับ TikTok นะครับ ตอนนี้นะครับมีทั้ง YouTube แล้วก็Facebook นะครับสามารถ ติดแท็กสินค้าได้เลยนะครับผมนะ มันมีวิธีนะครับผมนะเทิงก็ ไม่มีเวลาสอนนะครับผมนะก็ลองเข้าไปดูคลิปของคนอื่นดูนะครับเขามีสอนอยู่นะครับนะสอนวิธีการติดตะกร้าติดลิงก์นะครับ รายได้ก็จะเป็นค่าคอมมิชชั่นครับผมนะบางครั้งนอกจากค่าคอมมิชชั่นแล้วก็จะมีแบบว่าเป็น โบนัสนะครับผมให้เรานะครับถ้าเราขายสินค้าของเขาได้นะฮะ เราก็จะได้ เนี่ยฮะค่าคอมมิชชั่น เป็น เงินที่จะเข้าทุกๆสิ้นเดือนนะครับเขาจะตัดยอดนะครับผมก็จะเป็นรายได้ passive income อีกชิ้นหนึ่งอีก ข้อหนึ่งนะครับผมที่นะเทิงทำนะครับนะโอ้สุดยอด นี้กินติดโอ้โห แม่งกินแรงอ่ะ กินแรงเกินขันพุ่งเลยเห็นไหม ขันนั้นก็ติด อุ้ย ตายฮะ มัวแต่พูดครับผมนะ ยาวเลยเป็นอย่างนี้ ก็ ลองไปใช้ดูนะครับวิธีนี้นะครับ มันเหมือนกับแบบว่า มันเป็นเครื่องจักรครับผมเครื่องจักรในการผลิตเงินนะฮะ ผลิตเงินนะครับ แม้แต่เวลาที่เราไม่ได้ไปตกปลาแล้วนะครับเราหลับอยู่นะครับผม คลิปที่เราลงนะครับลิงก์ที่เราแปะไว้สินค้าที่เราแท็กไว้นะครับผม คนจะเข้าไปดู คลิปของเรา ตลอดเวลานะครับ24ชั่วโมงนะครับมันก็จะเป็นเครื่องจักรในการหาเงินให้เรานะครับ เราหลับเราก็มันก็ยังผลิตเงินให้เรานะครับผมนะ เราไม่ได้ออกไปตกปลามันก็ผลิตให้เรานะฮะนี่คือการ หาเงิน ในยุคนี้นะครับผมยุคสมัยใหม่นะครับไม่ใช่ไป หาปูหาปลา แบบเดิมอีกแล้วนะครับนะบางช่องนะครับเขาทอดแหเขายิงปลาดำน้ำนะฮะเขาก็ลงคลิปแบบนี้ครับมีรายได้เยอะกว่าน้าเทิงเยอะเลยนะครับผมนะช่วงนี้น้าเทิงเริ่มเบาๆนะครับผมมันก็ จะ ประมาณนี้นะครับผมนะ เนี่ยครับ ทำคลิปไปเบาๆแบบเนี้ยนะ แค่หมายนี้หมายเดียว5ตัวละนะ มาโม้ให้ท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวขอลุยกับหมายนี้ยาวๆกันหน่อยนะครับผมนะเดี๋ยวมาต่อกับวิธีการหาปลา แล้วก็สร้างรายได้ในข้อต่อไปครับ เฮ้ย เหนื่อยนะเนี่ย กินแบบนี้ โอ้ สวยๆ วู้ ดู หมายแรกเมื่อกี้ นี่ครับ อุ้ยนี่ตัวหนึ่งเกือบหลุด หมายแรกเมื่อกี้ครับผมเนี่ย หมายนี้ รอมันขึ้นมา มันยังไม่ได้กินเลือดไงหรือว่า จะไม่มีไม่รู้นะ <laughs> เดี๋ยวต้องดู เป็นบางหมายนะครับที่จะเจอตัวนะ บางหมายก็มีบางหมายก็ไม่ค่อยมีนะฮะ อย่างกับหมายนี้ เงียบเลยเห็นไหม เราจะหย่อนอยู่ประมาณสัก มาละ เราจะหย่อนอยู่ประมาณสัก ไม่เกิน5นาทีนะครับผมถ้าเกินนั้นเงียบเราก็จะย้ายไปเลยเนี่ยกินละ เห็นไหมแต่มันติดอะไรไม่รู้ เป็นปลากดไซส์เล็กครับผมเนี่ย อุปสรรคถือว่าเยอะนะฮะหมายนี้ นะ ก็ อาจจะเก็บแต้มไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเอง โดน มาแล้วเว้ยตัวเล็กเว้ย ไซส์เล็กเกิน อุ้ยดู กินแรงอ่ะ แต่มันไซส์เล็กครับ อุ้ยอยู่กินสองตัว สองคันติด นี่สองคันเลย โว้ ห่างๆนิดนึง แต่ แน่นมือเลย นะ ต้องรอนิดนึงกว่ามันจะเข้าเนี่ย เหยื่ออ่อยนะครับ จะเรียกมัน ขึ้นมารวมฝูงนะฮะ จำเป็นต้องมีนะครับเหยื่ออ่อย นะ ไม่มีอะไรมากก็มีเลือดหมูนะครับ แล้วก็ โครงไก่นะฮะ โครงไก่2โครง20 บาทนะฮะ เลือดก็20 บาทก็พอนะฮะ ถ้าใครอยากได้เยอะกว่านั้นก็สัก40 บาทถุงใหญ่ๆไปเลย นะ ถ้า ได้เลือดก้อนเลือดที่มันกระด้างกระด้างเนี่ยนะ เหมาะเลยฮะนะ ปลาจะเข้าดีมาก นะ วันนี้เบ็ดมือยังไม่ได้ลองเลยนะ ขอลองเบ็ดคันไปก่อน เบ็ดมือจะเร็วครับผมเร็วแล้วก็ได้ผลดีครับ นะ ควรหย่อนทิ้งไว้อะนะ ต้องหย่อนทิ้งไว้ บางครั้งมันกินก็ อุ้ยอุ้ยกินสวยอะ มันจะกินแล้วมันก็จะติดอยู่ตรงนั้นเลยนะฮะ กดคันสวยเลยเมื่อกี้ไม่ได้ตัว มาละ โอ้ไม่ได้ไม่ทันเห็นไหม เห็นไหม กินแล้วไม่ทัน มัวแต่ไป ยุ่งกับอีกคันนึง นะส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ ไม่ค่อยทัน โอ้ติดนี่ว่าเห็นไหมเบ็ดมือติดแล้ว เนี่ยครับเบ็ดมือติด นะแค่หย่อนทิ้งไว้นะครับ มันก็จะติดเอง นี่ โอ้ยโดน โอ้โห กินแรง ตัวนั้นยังไม่ได้ปลดเลย โอเค ก็ช่วงสุดท้ายก็ อีกวิธีหนึ่งนะครับผมที่ จะหารายได้ยังไง กับการตกปลานะครับผมก็ เบสิกสุดๆก็คือขายครับผมนะ นำปลาที่เราตกได้นะครับเอาไปขายนะครับอย่างกับวันนี้นะเทิง แห้วครับผมนะได้ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจบทริปพอดีเลยได้แค่นี้นะ ประมาณน่าจะประมาณสัก2 โลได้อะนะ2 โลนะขายก็คงได้ไม่เท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าเป็นทริปก่อนหน้านั้นเนี่ยโอ้โห เยอะเลยนะครับผม เต็มกระติกบ้างล้นกระติกบ้างก็มีนะครับขายได้วันละเป็นพัน 2,000เลยนะครับผมนะก็ถือว่าเป็น รายได้ อีกทางหนึ่งนะครับผมสำหรับ นักตกปลานะครับผมนะก็แล้วแต่ความชื่นชอบครับผมถ้า มีเวลานะครับผม สำหรับคนที่รักในการตกปลานะครับอย่างกับน้าเทิงนะครับ ชื่นชอบนะ ก็ทำงานประจำก็ มันมีความกดดันมีกฎระเบียบมากมายนะครับ เราจึงหาเวลาที่อยากจะมี work life balance นะครับผมนะหาเวลาที่เราอยากจะทำอะไรที่เราอยากจะทำสิ่งที่เราชอบนะครับ นั่นก็คือการตกปลานะครับบางคนก็ work life balance ของบางคนก็มันไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็อยากจะกลับไปออกกำลังกายไปวิ่งบางคนก็ กลับมาถึงบ้านนะฮะเปิด Netflix ดู YouTube นะฮะเบียร์กระป๋องหนึ่งถั่วถุงหนึ่งนะนั่นก็เป็นสิ่งที่ บางคน ชอบนะครับ อย่างน้าเทิงก็ชอบแนวตกปลาแนวนี้นะครับก็ เอาสิ่งที่เราชอบเนี่ยนะ ให้มันเกิดรายได้เลี้ยงครอบครัวนะครับอย่างกับทริปนี้ก็มาบ่นนิดนึงนะครับตกไปด้วยบ่นไปด้วย ผลงานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ จบครับผม จบบ่น แล้วก็ แนะนำวิธีการตกปลาแล้ว วิธีตกปลายังไงให้มันเกิดรายได้นะครับผมก็มีอยู่ 2 3 4 อย่างนี่แหละนะที่น้าเทิงใช้นะก็ ทำให้ครอบครัวผ่านพ้นวิกฤต <laughs> มา แล้วนะครับผมนะใครจะลองทำตามแบบน้าเทิงดูก็ได้นะครับยินดีครับเจอกันใหม่ทริปหน้าครับผมทริปนี้สวัสดีครับ ต้องรีบนะครับเดี๋ยวกลับเอาปลาไปขายนะได้สักลอง 200-300 ก็ยังดีนะครับผมทริปนี้นะเป็นค่าเหยื่อค่า ตะขอค่าน้ำมันนะครับผมทริปนี้เราแห้วนะ ผลงานไม่ค่อยดีเจอกันใหม่ครับทริปนี้สวัสดีครับ